สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหมอฝ้ายคนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราอยู่กันที่สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมา talk chit chat กันเรื่องร้อยไหม ก็คือเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะคะ ในการที่เปลี่ยนหน้าป้าให้กลายเป็นหน้าเด็กลงนะคะ ยกกระชับความหย่อนคล้อยให้ดูดีขึ้น โดยที่เจ็บตัวน้อยบวมน้อยช้ำน้อยนะคะ เราจะมาอธิบายกันก่อนว่าการร้อยไหม 8D ที่ Aya Clinic เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่ะคำถามที่พบบ่อยนะคะว่าทำไมต้องร้อยไหมเนาะก็ต้องอธิบายก่อนว่าใบหน้าของเราเนี่ยมันจะมีหลากหลายปัญหา ถ้าอยากหน้าเล็กก็ต้องฉีดโบท็อกซ์นะคะเพื่อให้หน้าเล็กลงกรามเล็กลง แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของความหย่อนคล้อย ซึ่งโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ในเรื่องของการร้อยไหม เพื่อจะดึงให้ ยกแล้วก็ตึงกระชับขึ้นนะคะ โดยหลักการเนี่ยก็จะบางคนเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยแก้มห้อยสองข้าง แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะยกได้ด้วยโบท็อกซ์นะคะ เราก็จะใช้เป็นการร้อยไหมโดยการดึงให้ตรงแก้มส่วนด้านล่างเนี่ยยกขึ้นไปด้านบน แล้วก็ทำให้ดูมีกรอบหน้าแล้วก็ V shape มากขึ้นนะคะ สำหรับเคสที่เหมาะสมกับการร้อยไหมนะคะ ก็คือว่าหมอจะต้องเลือกเคสจากใบหน้าจริงก่อนเป็นหลักนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยหมอจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ต้องการปรับรูปหน้า V shape ให้ดู มีขอบหน้ากรอบหน้าที่ชัดขึ้น กับกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่มีเรื่องปัญหาความหย่อนคล้อย เช่นอาจจะมีร่องแก้ม แล้วก็มีร่องน้ำหมากมุมปากตก กลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถร้อยไหมได้ค่ะ โดยใช้เทคนิคที่แตกต่างกัน สำหรับการเห็นผลนะคะในเรื่องของการร้อยไหมเนี่ยจะเห็นผลทันทีหลังทำค่ะ เพราะว่าจะเส้นไหมเนี่ยจะสามารถดึงกระชับทันทีเลยในส่วนที่หย่อนคล้อยนะคะ แต่ว่าคนไข้เนี่ยต้องรอผลอีกนิดนึงสักประมาณ 2-4 สัปดาห์นะคะ เพื่อจะให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างเซลล์คอลลาเจนขึ้นมาใหม่ มีการกระบวนการในการ healing ขึ้นมาใหม่ เพื่อจะให้ตึงกระชับมากขึ้นนะคะ เมื่อสวยเต็มที่ก็ประมาณรอสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ส่วนผลการรักษาเรื่องของความตึงกระชับเนี่ยจะอยู่ได้นานประมาณ 1-2 ปีขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีการฉีดโบท็อกซ์เป็นประจำอยู่แล้วทุก 6 เดือนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำไฮฟู่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในผลก็การรักษามันก็จะยิ่งยาวนานไปกว่านั้นนะคะ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าร้อยไหมอย่างเดียวก็อยู่ได้ประมาณ 1-2 ปีค่ะ จริงๆเรื่องของราคาการร้อยไหมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ3ปัจจัยหลักๆนะคะ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของไหมชนิดของไหม คือไหมเนี่ยมันมีหลายเกรด หลายเทคนิค แล้วก็หลายวัสดุที่แตกต่างกัน ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป ก็อยู่ที่ว่าใครก็จะเลือกใช้แบบไหนนะคะ อย่างที่2ก็คือเรื่องของความชำนาญของแพทย์ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลย เพราะว่า แพทย์ที่มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการร้อยไหมเนี่ยก็ต้อง ทราบว่า โครงสร้างหน้าแบบนี้ควรจะดึงแบบไหน แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ จากส่วนที่3เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันก็เรื่องของคลินิกสถานที่ที่ทำนะคะ ก็ต้องเป็นสถานที่ที่ ได้ใบอนุญาตเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สะอาดปลอดภัยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไข้ก็สามารถที่จะดูรีวิวเพิ่มเติมได้ในแต่ละคลินิกนะคะว่า ทำแล้วเป็นยังไงผลเป็นยังไงบ้างเนี่ยเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจค่ะ ค่ะสำหรับที่ Aya Clinic นะคะ เราจะใช้เป็นโปรแกรมร้อยไหม 8D ค่ะ ก็คือว่าไหมของเราเนี่ยจะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็จะมีเงี่ยงดึง 360 องศา สามารถดึงได้ 8 ทิศทาง แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าปลายเข็มเนี่ยจะเป็นปลายเข็มทู่หรือว่าเข็มบลันนะคะ ซึ่งจะไม่ตัดเส้นเลือด ไม่ตัดเส้นประสาท เพราะฉะนั้นหลังทำแล้วเนี่ยคนไข้จะบวมน้อย ช้ำน้อย เขียวน้อย สามารถแต่งหน้าทาแป้งไปทำงานได้ตามปกติค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมีเคสรีวิวร้อยไหม 8D ให้ดูกันด้วยค่ะ เคสนี้จะเป็นเคสของคุณต่อยนะคะ อายุ 45 ปี แล้วก็มีประวัติเคยโบท็อกซ์มาแล้วนะคะ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็เคยไฮฟูแก้มมาแล้ว เมื่อประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ทีนี้เนี่ยยังมีปัญหาว่ายังมีร่องน้ำหมาก แล้วก็มีร่องแก้มตรงนี้ที่อยากจะยกให้ดึงกระชับมากขึ้น หมอก็เลยแนะนำว่าควรจะร้อยไหม 8D ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ หลังทำทันทีนะค ตอนนี้คุณต่อยรู้สึกยังไงบ้างเจ็บไหมเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเนาะแล้วตอนที่คุณหมอเขาดึงมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บสักนิดหนึ่งเลย
ไม่เจ็บเนาะทีนี้ก็เดี๋ยวดูหลังทำเลยนะคะก็จะมีแผลตรงนี้ที่ เข็มเราใช้นะคะเนาะก็คือว่าจะแปะให้เหมือนฉีดสิวแหละนะแต่ตรงนี้อาจจะมีรอยที่มันเป็นรอยดึงไหมนิดนึงซึ่งประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ค่ะมันก็จะเป็นปกตินะคะลองยิ้มดูตึงๆนิดนึงเนาะ
ตึงๆนิดหนึ่งค่ะ
นิดเดียวแต่ไม่บวมเลย สังเกตได้ว่าหน้าจะแบบดูยกขึ้นตอนแรกมุมปากจะตกลงตอนนี้คือดีขึ้นเลยนะคะรู้สึกว่าเด็กลงกี่ปีพูด
ใช่ค่ะ ประมาณ10 ปีค่ะ
<laughs> สวยเลยเนาะ ชอบไหมคะชอบเนาะ
ชอบค่ะชอบ